เพิ่งได้เจอกันบนเวทีนะนี่
แอนอรดีเดินทางมาจากอำนาจเจริญค่ะเพิ่งลงรถมากก็ขึ้นเวทีเปลี่ยนชุดขึ้นมาเลย
สวนทางกัน
นะคะ แมนมื้อนี้มีสองงาน
ข่อยคือ ข่อยคือได้ยินเจ้าว่าเจ้าฮอเจ้าคิดฮอดบอดแห้งหันมาฮอดเจ้าสิแลนกอดเจ้าคือบ่กอด
เป็นหยัง เอาละ
คือทอดบ่
อาทิตย์หนึ่งพอดีบ่ได้พอกัน
เหตุบ่คือคำเว้าบ่จักผู้สาวขอนแก่น
เออ
ก่อนสิมาหอดเพิ่นพิมพ์มาหาเฮาเลยพี่พี่คิดถึงหนูไหม
เออ
หนูคิดถึงพี่มากเลยเดี๋ยวไปถึงหนูขอกอดหน่อยนะ มาแล้วซื่อๆอยู่
เออกอดไปซ้อได้เพิ่นว่าให้เฮาได้เออหอม